เมื่อเราจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็หลับตา เบาๆ ผ่อนคลาย สบาย รวมใจให้หยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ นึกน้อมเอาเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย ประทีปนี้ไว้กลางกายของเรานะจ๊ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายสบาย ให้นึกเบาๆสบายสบาย แล้วก็ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ใจก็จะได้ใสใส เห็นเปลวประทีปชัด อยู่ในกลางกายเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือน ประทีปทีละจุดตอนนี้ ที่โดนลมพัดให้ปลิวสวัยไปมาอย่างนั้น ประทีปมันจะนิ่งๆเมื่ออยู่ในกลางกาย นิ่งๆ แล้วพอใจเรานิ่งนุ่มเบาๆสบายถูกส่วน ก็ค่อยๆจะ เปลี่ยนแปลงสีสัน เป็นสีใสๆ เหมือนเป็นประทีป แก้วประทีปเพชรอย่างนั้น ใสๆ ในกลางกายของเรา ถ้าเราเข้าถึงดวงธรรมใสๆ ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค เราก็ จะเห็นประทีปนี้ชัด เท่ากับดวงธรรมที่เราได้เห็นนี้นะจ๊ะ เราน้อมไว้กลางดวงธรรม นึกนิดนิด นิดเดียวมันก็จะอยู่ในกลางดวงธรรม ใสใส เราถ้าใครเข้าถึง กายมนุษย์ละเอียด เห็นตัวเองเนี่ย หน้าตาเหมือนตัวเราในวัยเจริญ นั่งขัดสมาธิ เจริญสมาธิภาวนา ชัด ใสแจ่ม ประทีปก็จะอยู่ในกลางกายของกายมนุษย์ละเอียดนั้น ถ้าเข้าถึงกายทิพย์ ก็จะเห็นในทำนองเดียวกัน ประทีปจะอยู่ที่กลางกายทิพย์ ตรงฐานที่เจ็ด ถ้าเข้าถึงกายรูปพรหม ประทีปนั้นก็จะอยู่ในกลางกายรูปพรหม ถ้าเข้าถึงกายอรูปพรหม ประทีปนั้นก็จะอยู่ในกลางกายอรูปพรหม ถ้าเข้าถึงกายธรรมโคตภู กายองค์พระ ใสๆเกศบัวตูมนั่นแหละ ประทีปก็จะอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู แต่เข้าถึงกายธรรมพระโสดา ประทีปก็จะอยู่ในกลางกายธรรมพระโสดา แต่เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วา ประทีปก็จะอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี ถ้าเข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา ประทีปก็จะไปอยู่ใน กลางกาย ธรรมพระอนาคามี ถ้าเข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ประทีปนั้นก็จะไปอยู่ในกลางกายธรรมนี้ จะเป็นชั้นๆกันเข้าไปอย่างนี้ ใจยิ่งใสยิ่งบริสุทธิ์ ถ้าเข้าถึงกาย ธรรมพระอรหันต์ เวลาเรามองย้อนลงมาก็จะเห็นทุกกายเนี่ย มันจะซ้อนๆกันอยู่ คือ กายที่เล็กกว่าเนี่ยมันจะซ้อน อยู่ในกลางกายธรรมรหัสซ้อนซ้อนซ้อนกันไป สวนทางกับตอนแรกๆที่กายใหญ่ในกลางกายเล็ก แต่ถ้าเราไปถึงกายที่ใหญ่20 วาสูง20 วา ปัจจัยเรานิ่งๆนุ่มๆเบาๆ เดี๋ยวเราจะเห็นกายเล็กซ้อนอยู่ในกลางกายใหญ่ จะซ้อนๆเป็นชั้นๆกันไป ใส บริสุทธิ์ทุกกายเลย พระพรรษานี้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมเนี่ย เราก็ควรจะ บริหารเวลาให้กับความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องหยุดใจนี่ให้มากๆ เพราะสักวันหนึ่งเราจะต้องถูกถอดกายออกไป เราจะถูกถอดแบบทุกข์ทรมาน หรือจะถอดไปก็ตายก่อนตายอย่างนั้น ชิงช่วงในศึกชิงภพ หลบลอดความทุกข์ทรมานไปก่อน แม้กายหยาบในสายตาของผู้อื่น จะดูมันทุกข์ทรมานแต่ภายในนั้นสุขสดชื่นเบิกบาน ไม่ทุกข์ทรมานเลย หยุดนี่แหละ จะทำให้เรา ทำสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วก็จะมีสิ่งที่น่าศึกษาอีกเยอะแยะไปหมดเลย ทุกสิ่งล้วนเริ่มต้นจากหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ดังนั้นลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องนี้ให้ มากๆทีเดียว ถ้าหยุดนิ่งทำไม่ได้ทำไม่เป็น มันก็ไม่เห็นภาพ ไม่เห็นภาพมันก็เดินไม่ถูก ไม่รู้จะไปทางไหน จะไปจินตนาการเอาใช้จินตมยปัญญา มันก็มีขอบเขตจำกัด แล้วมันก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างแท้จริงเพราะมันปนความคิด แต่ถ้าหยุดนิ่งเนี่ยมันปราศจากความคิดแค่ทำจิตให้สงบแล้วเดี๋ยวมันก็จะพบ เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วไปตามความเป็นจริง เขาเรียกว่าเห็นด้วยปัญญา ปัญญายปัสสติ ปัญญาเป็นเครื่องเห็น นอกเหนือจากปัญญาเป็นเครื่องรู้นะ ปัญญาเป็นเครื่องเห็นคือ เห็นแจ้งแล้วจึงรู้แจ้งมีความรอบรู้เกิดขึ้น เมื่อเห็นแจ้งเขาเรียกว่าปัญญายปัสสติ เห็นแจ่มแจ้ง แตกต่างและวิเศษ ประเสริฐเลิศกว่า เห็นแบบ ความคิด หรือด้วยตามนุษย์ตาอะไรต่างๆเหล่านั้น เห็นวิเศษแจ้งต่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนา ปัสสนาแปลว่าการเห็น วิก็แปลว่าวิเศษแปลว่าแจ่มแจ้ง แตกต่างจากที่เคยเห็น เห็นได้เพราะมันมีแสงสว่าง แสงแห่งความบริสุทธิ์เกิด แล้วก็มีภาพ แล้วก็ เมื่อถึงกายธรรมก็จะมีธรรมจักขุ ที่เห็นไม่ได้รอบตัวทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน แล้วก็มีญาณทัศนะ มีจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง เกิดขึ้น นี่เราเป็นความจริงของชีวิตวิชาชีวิต พอตอนสุดท้ายของชีวิต ทรัพย์สินเงินทองที่เรา ทุ่มเทเวลาชีวิตไปแสวงหามา อำนาจวาสนาเนี่ย มันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไปถึงตรงนั้นมันช่วยอะไรไม่ได้ เพราะไม่อาจปกป้อง ภัยจากมัจจุราชได้ ตอนใกล้จะตายเนี่ย ทรัพย์สินเงินทองพวกพ้องบริวารอำนาจวาสนา ช่วยไม่ได้ แต่สิ่งที่จะช่วยได้คือ บุญกุศลกับธรรมปฏิบัติ นี่แหละ เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้วเนี่ย ก็แปลว่าชีวิตเราจะปลอดภัย จะมีความสุขในช่วงศึกชิงภพ ระหว่างภพอบายกับสุคติ เราจะเดินทางไปสู่เทวโลกอย่างสง่างาม ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยม เข้าไปสหายแห่งเทวดาแห่งเจ้าสวรรค์ ดังนั้นลูกทุกคนจะต้อง ใช้เป็นเวลาพรรษานี้เนี่ย ให้มันเป็นประโยชน์อย่างที่เราได้ ตั้งใจกันเอาไว้ตั้งแต่ต้นพรรษา ให้เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรม ก็ต้องกวดขันตัวเองเนี่ย ทำให้ได้ทุกวัน ฝึกหยุดฝึกนิ่ง ให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางเอาไว้ให้มันเยอะๆ จะนั่งนอนยืนเดินอะไรก็ อย่าทิ้งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะ ทำกิจกรรมอะไรก็อย่าทิ้งศูนย์กลางกายฐานที่7ใหม่ๆมันก็ต้องฝึกฝนหน่อย ต่อไปมันก็จะเป็นอัตโนมัติ เหมือนเราตาดูหูฟังมือไม้ปากจมูก แขนขาอะไรเราใช้ไปพร้อมๆกันได้ งานทางใจ ก็ไม่เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน และก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของชีวิตซะด้วย บรรลุทุกคนก็ต้องให้ความเอาใจใส่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ให้มากๆจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำให้แจ่มแจ้ง ให้หายสงสัยได้ ก็เพราะหยุดเพราะนิ่งนี่แหละ จนเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว มันถึงจะไปศึกษาได้ เมื่อไปรู้ไปเห็น มันก็หายสงสัย หายสงสัยมันก็จะมีปิติ มีกำลังใจ ที่จะทำความดี ทำความเห็นให้ตรงต่อหนทางพระนิพพาน ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง พระน้ำมันฝึกเอาไว้ทุกๆวัน ให้ความสำคัญตรงนี้นะ ให้มากๆอย่างน้อยก็ให้เท่ากับ กิจกรรมในชีวิตประจำวันที่เราทำมาหากิน ดูแลครอบครัวอะไรต่างๆเหล่านั้น อย่างน้อยตั้งแต่นั้น แต่จริงๆเราต้องให้มากกว่าเพราะนี่คือเรื่องสำคัญ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนั่นแหละ ทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆบริวารอำนาจวาสนา บริษัทในเครืออะไรต่างๆพอถึง เวลาจะตายจริงๆมันช่วยไม่ได้ ช่วงที่ต่อจากช่วงนั้น ที่จะตายและตายแล้วนั่นแหละ มันช่วยไม่ได้ นอกจากธรรมะปฏิบัติ บุญกุศลที่เราสั่งสมเอาไว้ นี่แหละจ้ะลูกทุกคนต้องให้ความสำคัญ เมื่อกี้เราได้จุดประทีป เทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยบูชา รัตนตรัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงบุญนี้ นะจ๊ะ จิตใจที่ใสๆ พอที่นี้เรากราบอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่านน้อมนำถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพานนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ล้วนมีธรรมกายหมด อย่างน้อยหน้าตัก20 วาสูง20 วาขึ้นไป ยิ่งอยู่เก่าก่อนก่อนเก่าแก่ก็ยิ่งโตใหญ่หนักขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใสยิ่งสว่างยิ่งบริสุทธิ์ ประทีปนมหาปุจนียาจารย์นั้นนำไปถวาย เป็นพุทธบูชา ไปสว่าง อยู่ในกลางกาย ของ พระธรรมกายใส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  ละเอียด เยอะแยะไปหมดเลยนะ และบุญที่เกิดจากการบูชาประทีปนี้ ก็มาเกิดขึ้นในกลางกายเราเป็นดวงบุญใสใส พร้อมกับธาตุสำเร็จแห่งบุญญาธาตุ บังเกิดขึ้น เป็นอัตโนมัติว่าถ้าบูชาด้วยประทีปแล้วจะต้องเป็นผู้ มีดวงปัญญาอันเลิศ มีทิพจักขุ มี จักขุที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีทิพจักขุ มีธรรมจักขุ บังเกิดขึ้น มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส อันนี้เป็นอัตโนมัติ เหมือนเป็นผังสำเร็จว่าถ้าทำอย่างนี้ ต้องได้อย่างนี้ ประกอบเหตุ บุญ บูชาพระรัตนตรัยด้วยประทีป ก็จะมีผัง เขาคำนวณบุญ ผู้มีอานุภาพคำนวณบุญ สอดผังสำเร็จมาติดในกลางกาย ต้องมีอย่างนี้ แล้วถ้าเรา ทำตามลำพังก็ได้ไปอย่างหนึ่ง ถ้าชวนคนอื่นก็ทำด้วย ก็จะมีบริวารสมบัติมีพวกพ้อง ผังมันก็ติดมา ในประกอบเหตุอย่างนี้ได้อย่างเป็นผลอย่างนี้ เป็นเหตุเป็นผลกันไป ซ้อนอยู่ในกลางกาย ใสๆทั้งในมนุษย์และในเทวโลกเลย บุญที่อยู่ในกลาง กายมนุษย์ ก็จะไปใช้ตอนมาเกิดเป็นมนุษย์ บุญที่อยู่ในกายทิพย์ก็จะไปใช้ใน ภพทิพย์ สวรรค์นั่นแหละ เวลาสมีสว่างเจิดจ้า สุขใส วิมานก็สว่างไสว มีประทีป ที่เป็นรัตนธาตุ บังเกิดขึ้น เป็นทิพยสมบัติ บริวารก็สว่าง แก้วแหวนเงินทองเครื่องประดับ ก็จะมีลักษณะเหมือนประทีป หลากหลาย แล้วก็แตกต่างไปตามกำลังบุญ เทวรถก็จะมีประทีปประดับ สว่าง สวยงาม ตามกำลังบุญของแต่ละท่าน บังเกิดขึ้น เนี่ยในเทวโลก ในมนุษย์มันก็หยาบลงมาหน่อยหนึ่ง มันเกิดขึ้น พอเหมาะพอควรแก่ใน เมืองมนุษย์ ถ้าในเทวโลกมันก็ละเอียดไปอีก ชั้นหนึ่ง แล้วบุญนี้ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมด้วย วิบากมารต่างๆ หนักเป็นเบาเบาเป็นหายแต่มันนับวิบากไม่ถ้วน เราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน บางวิบาก มันก็ เจือจางลงไป บางวิบากกลับเป็นขึ้นมาใหม่ก็มีบางวิบากสั้น บางวิบากยาว แต่ยาวก็ใช้หลายชาติ แต่สั้นก็ใช้น้อยชาติ แต่มันไม่ได้ยาวแบบเชือก มันจะติดซ้อนๆกันไปเป็นผัง แล้วบุญที่ทำมันก็จะไปตัดรอน มันจะไปดับเลยมันวุบ หายไปเลย แล้วก็มีผังใหม่เกิดขึ้น สนุกจ้ะ เนี่ย ถ้าเราก็ถึงธรรมกายได้แล้วเดี๋ยวเราก็แก้ไข ผังวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราเอง แก้ไขตัวเราไปเรื่อยๆเซตโปรแกรมใหม่ด้วย ออกแบบชีวิตด้วยตัวของเราเอง แล้วถ้าเรารวมบุญนี้อธิษฐานจิต ให้เป็นอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นตามกำลังบุญ เหมือนเราปลูกต้นไม้เลย ชนิดไหนเนี่ย มันก็เป็นดอกผลก็ชนิดนั้น ไปตามกาลเวลาเนี่ย แล้วตอนนี้ลูกทุกคนมีบุญสว่างไสว ใส อยู่ในกลางกายกันแล้ว แล้วก็ แผ่เมตตา ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีประมาณ ตลอดแสงโคตจักรวาลอนันตจักรวาล ตลอดภพทั้งสาม โดยเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของเรา นึกขยาย ความสว่างที่เกิดจากความบริสุทธิ์ โดยใจหยุดใจนิ่งนี้เนี่ย ให้กว้างออกไป ครอบคลุม สภาธรรมกายสากล ถ้าเรายังทำไม่เป็นแล้วก็ทำความรู้สึกไปก่อน ถ้าเรายังไม่รู้แจ้ง ก็ทำความรู้สึกว่าตัวเราแสงสว่างภายในขยายไป ไม่เห็นไม่เป็นไร แต่ที่เขารู้แจ้งแล้วเนี่ยเพราะเห็นแจ้ง ตั้งแต่เห็นดวงธรรมกายในกายถึง องค์พระภายใน มันก็ทำได้ แต่ถ้าเรายังไม่เป็นก็ทำความรู้สึกไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ขยาย ครอบคลุม วัดพระธรรมกายกับสองพระไร่นี้เนี่ย ครอบคลุมอำเภอคลองหลวง ครอบคลุมจังหวัดปทุมธานี เป็นแสงสว่างที่ใสๆกระทบใจใคร ทั้งกายหยาบกายละเอียด ก็จะทำให้มลทินของใจเขาเนี่ย บริสุทธิ์ไปด้วย ตามกำลัง แห่งเมตตาบารมีที่เราแผ่ออกไป ให้ครอบคลุมจังหวัดข้างเคียง ขยายไปทั่วประเทศ เพื่อแผ่ไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน นานาชาติ ครอบคลุมโลกใบนี้ กลั่นให้โลกใบนี้ทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ใสบริสุทธิ์เป็นโลกแก้ว แล้วขยายออกไป ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศ จักรวาลน้อยใหญ่ ขยายไปเรื่อยๆทำความรู้สึกว่า ไปถึงแสงโกจวาลอนันตจักรวาล ให้ความบริสุทธิ์นี้ขยายออกไป ให้สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายบริสุทธิ์ตามไปด้วย ใจของเราก็นิ่งๆนุ่มๆตั้งความปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากความทุกข์ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายละลายหายสูญให้หมด ให้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญสิ่งที่ดีงาม สรรพสัตว์ก็ให้ได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรรพสิ่งก็ให้บริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน แล้วก็ขยายอย่างนี้ไป ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ